พูดถึงการช่วยเหลือนะครับก็ต้องมาพูดถึงนโยบายหรือว่าแนวทางการช่วยเหลือ 9,000 บาท ที่จะเร่งเยียวยากับในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็เร่งรัดเยียวยา 9,000 ช่วยน้ำท่วมใต้ก็มีการสั่งการจังหวัดให้เข้าไปสำรวจฟื้นฟูโดยเร็วนะครับย้ำว่าการเตือนภัยให้ประชาชนต้องตั้งหลักให้ทันเพื่อลดการสูญเสียชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนนะครับ โดยนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้นำคณะเดินทางไปยังอาคารศรีนิบงศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาเพื่อมอบถุงยังชีพแก่ผู้แทนประชาชนจากพื้นที่ตำบลสเตงนอกตำบลท่าสาบตำบลยุโป ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดยะลาจำนวน 380 คนโดยเป็นถุงยังชีพที่ได้รับสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุข 100 ถุงจากกฟผ. 300 ถุงกระทรวงมหาดไทย 400 ถุงนอกจากนี้ยังมีน้ำดื่ม 300 แพ็คจากกฟผ.อีกด้วย ในการนี้รองนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยพบปะกับผู้ที่ได้รับผลกระทบพร้อมทั้งสอบถามเหตุการณ์ชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนครับ
โดยนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ยังเปิดเผยค่ะว่าสำหรับการตรวจราชการในพื้นที่ 4-5 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยรอบที่ผ่านมาทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ฝากในเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีการช่วยเหลือให้ได้โดยเร็วและทันท่วงทีไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เรื่องที่2ค่ะก็คือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีส่วนในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำขังน้ำในลำน้ำต่างๆที่ตื้นเขินให้ดำเนินการไล่น้ำออกในพื้นที่ให้ประชาชนใช้ชีวิตด้วยความปกติโดยเร็วและสุดท้ายก็คือเรื่องของการเตือนภัยเวลาที่พายุมาฝนตกหนักควรเตือนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบก่อนล่วงหน้าเพื่อจะได้เคลื่อนย้ายก่อนเนื่องจากคาดการณ์ว่าในวันที่ 13 ธันวาคม 2567 จะมีภาวะฝนตกในหลายพื้นที่ภาคใต้ค่ะโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างฉะนั้นก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมรับมือให้ทันท่วงทีกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับยังระบุต่อด้วยว่าในส่วนที่อาจจะมีฝนตกต่อเนื่องในภาคใต้ทางจังหวัดได้เตรียมพร้อมไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเข้ามาดูแลพื้นที่สถานการณ์น้ำในลำน้ำเขื่อนต่างๆเบื้องต้นในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างน้ำอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ค่อนข้างเกิน 50% ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในระยะที่เราสามารถควบคุมได้อยู่